อันนี้เป็นบะหมี่อะไรจ๊ะ
ขอยรอบอ่ะ
บะหมี่หอยรอบหอยรอบไหนจ๊ะ
รอบไหน
ป้าอัสรอบอ่ะที่มันขายน้ำอ่ะ
หอยรอบมึงรู้จักไอ้เฮ็ดรู้จักไอ้รอบป่ะอัสสลามุอะลัยกุมชาวซานองฮาลองชิลกลับมาพบกับเราอีกครั้งในบริบทที่มันแตกต่างไป
ไอ้รอบ เออ
ตอนนี้ผมอยู่ที่แลนด์มาร์คหนองจอกก็คือตลาดริมสวน มันอยู่ริมสวนสาธารณะหนองจอกเลยนะ มีกุศโลบายว่าเดินตีนแตกแดกพุงฉีก
จริงไหมเนี่ย
ไม่มีกูตั้งตะกี้ นั่งคิดในรถเขาเป็นแลนด์มาร์คเลยนะ เด็กนักเรียนเขามาจอแจ มารับเพื่อนอ่ะ นี่มารับเพื่อน อ๋อตะกี้เขาทัก
อ๋อ
FC ตรงนี้แลนด์มาร์คเด็กๆก็จะเป็นพวกนพมศาสนาอะไรพวกเนี้ยนะ ยาวเลยเฮ็ด เหงื่อแตกแน่เลย ตอนนี้กิมมิคของตลาดนี้ก็คือนี่ไง มันคือสวนสาธารณะอยู่ข้างๆเลย คนมาวิ่งเวิ่งอะไรกันปุ๊บ แล้วก็มากินต่อ คนเราได้แรงบันดาลใจอะไรนิดๆหน่อยๆเนี่ยผมก็จะกินนี่เลยน้ำส้มบ้านไร่น้ำส้มแท้คัดเกรดจำนวนจะ9สู่ขวดที่15 ล้านเว้ยเฮ้ยบ้านของนิยีเขาเจ้าของน้ำส้มอยู่แถวนี้แหละลำไทรทะลุไปข้างหลังนี่ก็ได้
บ้านก็สวยนะ
มึงเขามาวิ่งบ่อย แต่ไม่ได้วิ่งตรงนี้นะ
เออ
วิ่งในเนี่ยเวลตลาดเนี่ยวิ่งมากิน
วิ่งราว
เดี๋ยวขอลองท้องด้วยเนื้อทุบสินทรก่อน เนื้อทุบสินทรเนี่ยเป็น best seller ของอาณาจักรสินทรสโลแกนของเขาก็คือน้ำทุกคำชำทุกชิ้นต้องสินทรดังไม่ได้ป้าเข้าข้างในเลยเฮ็ด อันนี้เปิดหัวกันเลย อันนี้มีเนื้อสดอัสสลามุอะลัยกุมจ้ะฮาริมาเนื้อสด
นี่อยู่ไซเดียวกับผม
ซอยเดียวกับพังเฮดเลยเหรออ๋ออยู่ติดกันมีเนื้อใบพายเนื้อสันนอกเนื้อใบบัวโอ้ยเนื้อเขาดูแดงๆนะ
ใช่ เออ เออนี่
แล้วก็มีพวกน้ำจิ้มหมาลงหมาล่าอะไรด้วยเฮ็ด
เตี้ยวไข่ที่ท็อป
เอาขายที่ท็อปด้วยนะจ๊ะนี่แสดงว่าเป็นเจ้าใหญ่สิเจ้าใหญ่ก็มาดูกันได้จ้าขอบคุณมากจ้า
เออ เจ้าใหญ่ โอเคครับ
แหมเจอญาติหยุดนานเลยมึงเนี่ยใครทักแวะเลยนะ
สลามครับ
นี่อันนี้บะหมี่
นี่นี่นี่
นี่มาละเริ่มได้โจทย์แล้วอันนี้เป็นบะหมี่อะไรจ๊ะ
มันมีขอยรอบอ่ะ
บะหมี่หอยรอบอ๋อหอยรอบไหนจ๊ะ
รอบไหน
ป้าอัสรอบอ่ะที่มันขายน้ำอ่ะ
หอยรอบมึงรู้จักไอ้เฮ็ดรู้จักไอ้รอบป่ะ
ไอ้รอบ เออรอบไปรอบ
เนี่ยเป็นร้านป้าบะหมี่ร้านชื่ออะไรจ๊ะเนี่ย
อ๋อ
ชื่อร้านนิม่อมค่ะ
ร้านนี้ม่อมป้าหอยรอบ
ไป
เนี่ยร้านป้าหอยรอบนี่กล่องละ30
ไป
บาทเลยโอ้ยเลือกดูกล่องเขาดิ
เดี๋ยวต้องไปหาไอ้รอบไหนอีก
เดี๋ยวต้องหายรอบก่อนนะเฮ็ดนี่มึงดูกล่องเขาดิอย่างเยอะอ่ะโอ้อย่าง
นี่โอ้ย
โอ้โหคนแบบทำอร่อยอะบาง
เยอะ ทำอร่อยจ้านี่ผู้ชายกล่องละ25
อันนี้นายรอบไหม
น้องนี่หนักน้องนี่หนัก
อ๋อน้องนี่นะ
ไข่อ่ะ
โอเคนี่หนับ3ไข่นะผู้ชายนี่แป้งดูแบบ อร่อยแน่นๆเลยนะ
โคตรอร่อยอะบาง
นี่แซนด์วิชกูว่าตลาดเนี่ย3
นี่
ชั่วโมงเลยเฮ็ด2 ล้านแล้วนะน้องนี่หนับกับป้ายรอบ ข้าวไก่เทอริยากิโอมีสูตรญี่ปุ่นด้วยนี่สูตรญี่ปุ่นกล่องละ50 บาทอันนี้เดะสับเองป่ะจ๊ะน้องอริญญา นี่มาอยู่กับพี่สาวไง
มาช่วยดีนะ
มา กลับไปก่อนอันนี้เป็นเนยกรอบป่ะเนยกรอบนะ
ในกรอบในกรอบ
โอ้นี่เนยกรอบกล่องเท่าไหร่จ๊ะเนี่ย40ใช่ไหม
อ๋อนี่ดู2 ล้านเลยใช่ไหมฮะ
อ๋อนี่30เองโอ้เฮ็ดอย่างถูกเลย30อันนี้ไส้กรอกอีสานบังลี่ไหนจ๊ะ
อ๋อ
อ๋อบังลี่เขาย้ายค่ายไปแล้วจ้ะนี
อ๋อ ก็ดังแล้วแยกวง
่ แยกวงจ้ะอันนี้ไส้กรอกวุ้นเส้นที่แลบออกมาเนี่ยคือวุ้นเส้นนะจ๊ะนี่ยีโอ้โหดูวุ้นเส้นเขาดิทอดออกมากรอบๆอันเค้กนาเดียใช่ไหมจ๊ะมีเค้ก
เออเมียผมซื้อประจำ
ชีสเค้กครัวซองหน้าร้านประจำมีไหมอยู่ที่นี่
มีอยู่ที่นี่กับตรงก๋วยเตี๋ยวปลา
เมียผมมาซื้อซ้ำเนี่ยอันเนี้ยเครปบราวนี่
เออ
ชอบใส่แมสมาซื้อเพราะว่าอายเขินโอ้ดูดิขนมเขาเป็นร้อยชนิดเลยนะ
จริงไหมเนี่ยโอ้ เออ
เพจเขาก็คือนาเดียเบเกอรี่ใช่ไหมจ๊ะชักชาชาโอเคขอบคุณมากจ้าเลื่อนมาต่อเลยเฮ็ดก๋วยจั๊บคู่กับกระเพาะปลาใช่ไหมจ๊ะใส่กุ้มจ้าร้านนิซารออ๋อบังชื่อนิซารอใช่ไหมจ๊ะ
ไม่ใช่
ไม่ใช่เฮ็ด
อันนี้
อันนี้เป็นแฟนนิซารอ
สามี สามีนี่จะร้องไหม
นี่เขาบอกคนฉันชื่อซารอเอามาตั้งชื่อซะโจ๊กเขาเนื้อละเอียดนะ
โอ้ยรายละเอียดนะเออ
โอ้ในนี้มันเหมือนมีน้ำซุปด้วยป่ะครับมีน้ำซุปแล้วก็เขามีโจ๊กไก่โจ๊กไก่สับโจ๊กใส่คงใส่ไข่อุ้ยหนังมันจะกรอบๆด้วยนะใช้ไก่แก่นิดนึงป่ะนี่ไก่แก่หนังมันจะกรึบๆนี่โอเคไม่ใช่นิซารอนะโอเคกระพงกะเพราใส่กุ้มจ้าไส้กรอกมัน1ลูก20 2ลูก35อันนี้เป็นมันใช่ไหมจ๊ะ มัน แล้วอันไหนเป็นเนื้อจ๊ะ อ๋อนี่สีขาวเนื้อผมก็ชอบนะ
อ๋อนี่ครับเป็น ผมชอบแบบเนี้ยเออ
มันแบบเป็นยวงออกมาเลยอ่ะอย่างเงี้ย
นี่ดูนี่
อ๋อมีจ้ามีจ้ามีจ้านี่
มี
แหนมปลาบางอะไรบางชื่ออะไร
ไส้กรอกไส้กรอก
นี่ไส้กรอกบางมีนสั่งเลยว่าขอมันเยอะๆบางมีนเขาจัดให้อันนี้ผัดไทยโบราณห่อละ20ผมเคยชิมแล้วมาเดินแล้วเขาให้กลับบ้านไปเว้ยห่อละ 20 บาทรสชาติโคตรเข้มข้นเลยใส่ถั่วป่นแล้วก็พริกเรียบร้อยแล้วด้วยเลื่อนมานิดนึงเป็นหอยทอดหอยทอดแบบกรอบๆเดี้ยๆเลยทะเลด้วยเหมือนมีไข่ปลาหมึกด้วยเฮ็ด
จริงไหม อ๋อ เออ
ของโปรดมึงเลยโอเคขอบคุณมากจ้า
ขอบคุณครับ
นี่ยีไดเอทเลยมากินน้ำสตรอเบอรี่เว้ย อัสสลามุอะลัยกุมจ้าแสดงว่าร้านนี้เด็ดใช่ไหมจ้ามาต่อคิวกันนี่
มาเดินประจำไหมครับ
ประจำ
ครั้งแรก <laughs> พอดี
ออกครั้งแรกครั้งแรกไอ้เฮ็ดทาโกยากิอันนี้ลูกละ5 บาทเองไอ้เฮ็ด10 แถม 2 8 แถม
นี่
1ถ้า10 แถม 2ใส่กุ้มครับอ๋อนี่ FC ป่ะ FC เอานี่ไปเลยติ๊กเกอร์ไปเลยจ้า
อ๋อขอบคุณครับ ติ๊กเกอร์ครับเดี๋ยวแจกติ๊กเกอร์
นี่ FC ทำฮอนด้าวันนี้ไม่กินข้าวเย็นนะรอสัก8ลูกกันแน่นเลย โอเคขอบคุณมากครับจะจากกันล้อจ้าอันนี้เป็นลูกชิ้นย่างไม้ละ10
ร้อนร้อน
บาทข้างล่างอ่ะมันเป็นเหมือนกับร้อนๆตลอด
ร้อนตลอดนะเออ
มันร้อนๆตลอดเว้ยเป็นลูกชิ้นไดไอซ์เขาสายคู่กับเกี๊ยวเกี๊ยวเขาตัวเด้งๆเลยนะมีไส้ไข่เค็มด้วยนี่ไส้ไข่เค็มแล้วดูไอ้เฮ็ดมึงดูฮอทดอกแลบออกมาดิ
อุ่นตลอด
โอ้ยังเยอะนี่มีไก่หงเสาหงสาลงสาลายเกี๊ยวไก่หยกไก่นงไก่นุ่มอ่ะอันนี้เป็นโค้กวุ้นตบตูดตบตูดคนละเดินนี่มีไอติมลงไอติมหลอดนี่ยี่นั่งยิ้มอยู่ข้างล่างเว้ยเห็นปะร้านนี้เขาชื่อโค้กวุ้นตบตูดจ้ะบางบาสบางบาสใช่ไหมจ๊ะใส่กุ้มจ้า
อันนี้เป็นโคกวุ้น แล้วมีของสดขายด้วยนะ
ของสด โอ้ยมึงมาตลาดนี้ลื่นเลยเดี๋ยวเฮ็ดรถพุ่มพวงมาเองมะเขือยงมะเขือยาวแตงกวาอ่อนพริกหนุ่มกะหล่ำปีผักกาดลุยถั่วฝักยาวใบตั้งโอใบชะพูโอ้โหคือข่าตะไคร้ใบมะกรูดยอดฟักทองคะน้าอ้าวเฮ้ยมาเจอเนื้อเค็ม
มาเนื้อเค็ม
ร้านซาปีนะเนื้อเค็มข้าวเหนียวมะม่วงข้าวเหนียวทุเรียน
โอ้ย้
โอ ยอันนี้กล่องเท่าไหร่จ๊ะเนี่ย
เนี่ยนายดูเนื้อเน้นๆดิ
40 อุ้ย40 แล้วน้ำกะทิต่างหากน้ำกะทิมาตั้ง
เออ ก็นี่ก็อยู่โดยรวมนี่ไงเออ
ไม่ใช่หมายถึงมันมาอย่างนี้มาเป็นชุดนี้นี่ เมื่อกี้บอกว่าเขาปอกทุเรียนวันละ15 ลูกนี่แล้วก็มีหนมจงหนมจีบด้วยนะทำเองปะเนี่ยพวกเนี่ย โอ้โหบางยีมีของแล้วทองยงทองหยอดบางยีทำเองเลยนะ รับมาอ๋อถ้าเป็นทองหยอดนี่รับมาแต่ว่าเนี่ยทำเอง
รับมา แต่นี่ทำเอง
โอเคขอบคุณมากจ้าร้านบางฟาลุกนะร้านบางฟาลุกขนมหวานอันนี้มาข้าวแกงนี่แม่บางซีคนเนี้ยบางซีมลูกนี่แม่กูว่าแล้วไอ้เฮ็ดกูว่าแล้วคนชื่อแม่เนี่ยต้องเกิด18ทั้งนั้นแหละ ร้านนี้มีของว่ะนี่อันนี้เป็นหมี่กรอบเว้ยหมี่กรอบเหมือนกับว่าใส่ใบส้มจี๊ดสมัยโบราณห่อละ 20เองว่ะ
เนี่ยนะ ไม่ใช่เนี่ยมะกรูดไง
ก็ไอใบนี้ใบอะไรจ๊ะเนี่ย
มะกรูดเนี่ยผมว่าแล้วมะกรูด
ใบมะกรูดอ๋อใบมะกรูดเฮ้แต่ว่าถ้าทางอัมพวาก็ใส่ใบส้มจี๊ดไงเนี่ย ชิมมาเขาให้ชิม
อ๋อให้ชิมด้วย
ให้ชิมโอ้ยไม่เยอะไปเยอะอันนี้เดียวจ้ะ
โหใหญ่ขอนเล็กๆเรียกว่า
ไม่ไหวเอานิดเดียวครึ่งนึงนิดนึง นี่ มันเหมือนกับเป็นหมี่กรอบ
เฮ้ยกรอบนะ
กรอบเยอะเลย
อ๋อเขาต้องกินนี่
ถือไปเลยถือไปเลย
ขอบคุณมากจ้ะ อันนี้เป็นทองม้วนสดใช่ไหมจ๊ะทองม้วนสด
เอาอีกไหมครับมี
ขอบคุณมากครับ โอ้ไม่เป็นไรครับ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรครับ
เดี๋ยวชิมเลยขออนุญาตอันนี้ฝากใส่นิดนึงได้ไหมจ๊ะไม่ใช่เรื่องง่ายๆนะที่จะได้กินกล่องละ40
โอเค
บาทได้ 35 3 กล่อง100
เขามีมะพร้าวด้วยใช่ปะมะพร้าวปะ
35 3 200มีมะพร้าวด้วย ขึ้นเลยจ้ะร้านไลลาทองม้วนสดขอบคุณมากจ้ะ